สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะครับ วันนี้พี่ดิวและน้องดิวก็จะพาทุกคนเที่ยวนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ทางเราก็เช่ารถอัลพาร์ดนะครับ ขับมากันเองนะครับ เป็นทริปแบบน่ารักน่ารักนะครับ พี่อินสุดหล่อเป็นโซเฟอร์นะครับ วันนี้ขับรถให้ในต่างประเทศครั้งแรกนะครับ ทุกคนบอกได้เลยว่าบรรยากาศสวยมาก ทุกคนริมทางก็คือแบบว่ามีหิมะขาวโพลนเลยครับแม่ๆผู้ใดบ่เคยเห็นหิมะกะเบิ่งได้เด้อครับแม่ งามหลายกระดอกกระเดียครับ พี่น้องต้องไปครับ ใครเห็นคลิปนี้ก่อนดูคลิปนี้นะครับ กดแชร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวน้องดิวกลับไปที่ไทยแลนด์เดี๋ยวน้องดิวเอาของไปฝากนะครับสำหรับคนที่แบบกดแชร์ให้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ตลอดเลยนะครับ วันนี้บอกได้เลยว่าอากาศอุณหภูมิติดลบนะครับ อากาศฟินมากๆนะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ หรือ Japan นะครับ หลายๆ คนที่ติดตามพี่ดิวนะครับ อย่าลืมดูคลิปนี้นะครับ ทุกคนมีความสุขมากๆในวันพักผ่อนนะครับ แล้วก็ขอให้คนที่อยู่ประเทศไทยนะครับ ดูคลิปนี้เพลิดเพลินไปกับเรานะครับ ทุกคนโอ้โหอุโมงค์บ้านเขาสวยมากๆแม่นะครับ งามหลายนะครับ ที่ไทยก็สวยเหมือนกันนะครับ สวยทุกประเทศเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ น้องดิวจะพาไปเที่ยวนะครับ เมืองหิมะหรือเมืองน้ำแข็งนะครับ ทุกคนบอกได้เลยว่าโอ้โหสวยมากๆนะครับ ทุกคนตอนนี้ดิวเห็นหิมะแล้วโอ้โหทุกคนตอนนี้น้องดิวเห็นหิมะแล้วนะครับ สวยมากในระหว่างทางนะครับ สวยมาก แม่แม่ดิวได้เจอหิมะแล้วครับโอ้โหโอ้โหวิวแบบอาร์กติกมาก ทุกคนตอนนี้ <laughs> อุ้ยดีใจอ่ะ
เย็นมาก
ตื่นเต้นมากน้องดิวไม่ได้ใส่ถุงมือโอ้อีลังโฮดิโอ้โอ
เออ ออกมาเป็นก้อนเลย
้ นี่ครับทุกคน
ปากเริ่มแห้งนะคะ
เดี๋ยวเรามาดู
เริ่มกับแห้งกรอบอ่ะ
ดูตรงนี้
โอ้ย
สวยไหม
สวยมาก
ทุกคนตอนนี้นะครับ อยู่ที่จุดพักรถนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหมู่บ้านที่เราจะนอนกันในคืนนี้นะครับ คาดว่าคืนนี้หิมะจะตกอีกนะครับ บอกได้เลยว่า อาร์กติกมากๆสุดๆครับทุกคน
สวยมาก
อุ้ยดีใจอ่ะ ฟินมากเลยครับทุกคน
สุกๆ
เย้
ช่วยด้วย
คุณยีเป็นไงบ้างครับ
ในที่สุดน้องดิวก็มาถึงแล้วทานไปเลยคร
สวยมากครับ สวยสุดัๆเป็นเหมือนอีกมิติหนึ่งเลย
บ สวยไหม
สวยมากครับ
ทุกคนฝากกดไลค์ด้วยนะ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้พี่ดิวอยู่ที่นี่นะครับ ก็ฝากกดแชร์แล้วก็ซื้อครีมไข่มุกพี่ด้วยนะ เพราะว่าครีมไข่มุกตอนนี้ น่าจะแบบว่า ขายดิบขายดีนะครับทุกคน
ว้าว
หลาย ๆ คนที่ติดตามนะครับทุกคนบรรยากาศสวยมาก อันนี้ยังไม่ได้สวยเท่ากับหมู่บ้านที่เรา
กำลังจะไปใช่ครับ
จะไป ถูกต้อง
ว้าว
หนาวสุด
โอ้โห
มากก็สวยอยู่
สวย อันนี้จุดพักรถครับ
เดี๋ยวลอง test ก่อน
โอ้โห
ว่าพอจะรอดไหม โอ้ไม่รอด
โอ้ตรงนั้นก็สวยครับ
ผ่านไปก่อน
บรรยากาศขอบคุณครับ เรามาเจอกันเลยโอ้ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เมืองหิมะแล้วนะครับ ทุกคน แล้วก็ดีใจมากๆนะครับ ได้เห็นหิมะครั้งแรกนะครับ อากาศเย็นสบายมากเลยครับแม่ๆนะครับ นี่ โอ้ เวอร์มากเลยอ่ะ happy หิมะกำลังตกเลย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย คุณดิว
สวัสดีครับแม่ๆทุกคนนะครับที่อยู่ไทยแลนด์นะครับพี่น้องคนไทยนะครับตอนนี้น้องดิวมาถึงญี่ปุ่นแล้วนะครับวันนี้ได้พาทุกคนมาเที่ยวนะครับวันนี้บอกได้เลยว่าอากาศแบบฟินสุดๆนะครับอุณหภูมิติดลบนะครับลูกค้าคนไหนหรือแฟนคลับคนไหนดูคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ดิวด้วยนะครับอากาศเย็นมากๆและอย่าลืมนี่เลยทุกคน
ว้าว
เราเอาครีมไข่มุกมาด้วยนะครับสารสกัดนำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้นะครับจากนี้นะครับพี่ดิวเที่ยวญี่ปุ่นเสร็จพี่ดิวก็จะไปเกาหลีใต้ต่อนะครับทุกคน นี่คือการจับหิมะครั้งแรกของคุณดิว โอ้ เย็นมากๆแม่หลายคนน่ะอยากถามว่าหิมะเป็นยังไงพี่น้องนี่ หิมะมันจะเป็นแบบนี้ครับเหมือนน้ำแข็งใส เหมือนน้ำแข็งใสครับ
ว้าว
เย็นมากๆนะครับว้าวทุกคน
ว้า ว
โหอากาศดีวันนี้มากับพี่อินนะครับ
เย้
happy มากทุกคน บรรยากาศคือแบบว่าฟินสุดๆครับนี่ มาเต็มสองข้างทางเลยครับทุกคน
อุ้ยนี่สวยมาก
บรรยากาศแบบดีมากๆนะครับ คนไหนติดตามนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาทัวร์นะครับ
หลุมลงไปนะ โอเค เลิศเลิศครับ วันนี้บ๊ายบายอีกรอบหนึ่งวันนี้สวยมาก
หนาว
แล้วก็เดินเหรอ แล้ววันนี้นะครับน้องดิวก็ได้พาทุกคนเที่ยวนะครับ เมืองหิมะเมืองน้ำแข็งนะครับ สวยไหมครับทุกคนคอมเมนต์บอกกันได้นะครับจะให้น้องดิวพาทัวร์ที่ไหนในโลกใบนี้นะครับ น้องดิวจะพาทุกคนไปทุกที่เลยครับ แฟนคลับที่น่ารักของน้องดิวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจนี้ด้วยนะครับเพจนี้เพจจริงเพจเดียวนะครับ ทุกคน คนไหนติดตามน้องดิวแล้วนะครับบอกได้เลยว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มีความสุขมากๆ ทุกคนก็มีรอยยิ้มมีความสุข เหมือนได้ท่องเที่ยวไปกับน้องดิวเลยนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูน้องดิวและติดตามมาตลอดนะครับ ฝากติดตามผู้ชายคนนี้ที่ชื่อดิวธีรภัทรด้วยนะครับ คนร้อยเอ็ดคนบ้านเฮาพี่น้องนะครับ คนอีสานฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อฮักหลาย วันเกิดของน้องดิวปีนี้นะครับ น้องดิวก็ขอบคุณคำอวยพรทุกคนนะครับ อู้ได้มาอยู่ในจุดนี้นะครับ มีความสุขมากๆนะครับ ได้เห็น snow ได้มีความสุข ได้มีรอยยิ้ม ได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับทุกคน